การพัฒนาเจ้าหน้าที่อารักขาพืชในการให้บริการคลินิกพืชจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยวิทยากรทีมเดิม เพิ่มเติมคือความสวย ท่านเกษตรจังหวัดดนัยให้เกียรติมาเปิดการอบรมด้วย Let's go เริ่มต้นก็ต้องทดสอบก่อนเรียน อธิบายอาการผิดปกติและสาเหตุ นี่มันแลบกริ้งหรือแลบกลุ่มนะ <laughs> บรรยายลักษณะอาการโดยคุณสุมนนาถ ต่อด้วยการทำแบบฝึกหัด บรรยายอาการผิดปกติจากแมลงโดยคุณชิชนก และอาการผิดปกติจากเชื้อจุลินทรีย์โดยคุณสุรีรัตน์ ทำแบบฝึกหัดหลังเรียนต่อ ภาพมันเล็กก็ใช้แว่นขยายสิ บรรยายอาการผิดปกติจากสิ่งไม่มีชีวิตโดยคุณทำนอง เทียบกันไปเลยจ้า อธิบายอาการผิดปกติของตัวอย่างที่นำมา เสร็จแล้วเจอกันจังหวัดต่อไปจ้า บ๊ายบาย